สรุปผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาองค์กร พช.เชียงราย CLEAR+ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินโครงการพัฒนาองค์กรเชียงราย CLEAR+ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาองค์กรและบุคลากรให้มีสมรรถนะตามแนวทางการพัฒนาองค์กรในสี่ด้าน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมตามแนวทางการพัฒนาองค์กรเชียงราย CLEAR+ ทั้งสี่ด้านประจำปี 2568 ดังนี้ ด้านบริหารดี มีการประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อวางแผนการทำงานของสำนักงาน จัดประชุมหารือ จัดทำแผนการปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ 2568 และจัดทำบันทึกข้อตกลง ตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย การประเมินผลการปฏิบัติราชการ รายทีม รายบุคคล มีผลการดำเนินงาน ผลงานหนึ่งคนหนึ่งงานโดดเด่น เห็นผลลัพธ์ ด้านการบริการดี มีการประชุมทีมงานจัดทำแผนปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงาน 5 ส มีกิจกรรม 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย มีจุดบริการข้อมูลข่าวสาร มีระบบการติดต่อ สื่อสารระหว่างหน่วยงานและผู้รับบริการ จัดทำสำนักงานพัฒนาชุมชนให้เข้าถึงสะดวกและเข้าถึงง่าย ด้านประสานงานดี มีการประชุมร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาคีการพัฒนา อาทิ ส่วนราชการ สกร. ท้องถิ่น เกษตร ปศุสัตว์ สาธารณสุข เทศบาล องค์กรเครือข่าย ด้านพอเพียง ส่งเสริมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้รู้จักประหยัด ใช้วัสดุอุปกรณ์สำนักงานอย่างคุ้มค่า และการใช้แก้วน้ำส่วนตัว เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ลดการใช้พลาสติก มีวินัย ส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน ประชาสัมพันธ์เชิญชวนหน่วยงานและภาคีเครือข่าย ร่วมสวมใส่ผ้าไทยในกิจกรรมต่างๆ สุจริต ประกาศเจตนารมณ์ สุจริต โปร่งใส พช.เชียงรายใสสะอาด และ No Gift Policy จิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เสริมสร้างความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ร่วมกิจกรรมงานราชพิธีหรือกิจกรรมวันสำคัญของชาติ หรือกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ด้านสิ่งแวดล้อม กำหนดจุดบริการผู้มาติดต่อราชการ กำหนดจุดวางวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกัน เช่น แฟ้ม กบเหลาดินสอ เทปใส ที่เจาะกระดาษ ตราประทับ ที่เย็บกระดาษ เป็นต้น มีมาตรการด้านการใช้งานไฟฟ้า เช่น กำหนดเวลาปิด เปิดเครื่องปรับอากาศ พักกลางวัน ปิดคอมพิวเตอร์ และปิดไฟฟ้า การจัดทำป้ายสัญลักษณ์ ตู้เอกสาร ดอนศิลาโมเดล ทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก มีหลักการโดยการมุ่งเน้นการใช้ทุนที่มีอยู่ในธรรมชาติ อาทิเช่น ทุนมนุษย์ ทุนทางสังคม ทุนธรรมชาติ ทุนทางวัฒนธรรม และทุนการเงิน เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจสังคมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแนวคิดคือ มีระบบเศรษฐกิจที่ยึดโยงกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในหมู่บ้าน ผ่านการส่งเสริมกลุ่มอาชีพไม้กวาดดอกหญ้า เป็นกลุ่มหลักในการขับเคลื่อนทุนชุมชน 5 ด้าน โดยมี 4 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 จะเป็นข้อมูล ขั้นตอนที่ 2 การบริหารจัดการ ขั้นตอนที่ 3 การสร้างมูลค่าเพิ่มและการตลาด ขั้นตอนที่ 4 การติดตามประเมินผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากดอนศิลาโมเดลทั้ง 4 ขั้นตอนทำให้เกิดผลลัพธ์ ทำให้ประชาชนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น กลุ่มอาชีพมีการบริหารจัดการกลุ่มยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทกลุ่มอาชีพ คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับจังหวัด ครัวเรือนบ้านดอนศิลา ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัด จปฐ. ปี 2568 ด้านรายได้ในทุกครัวเรือน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ